ขอต้อนรับเข้าสู่ แปดแปด Sport News นะคะ คำเตือนนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ยควรได้รับคำแนะนำ ในคลิปนี้มันอาจมีภาพหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้ปกครองเนี่ยควรให้คำแนะนำ สวัสดีค่ะ พบกับเรา แปดแปด Sport News เช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลคาราบาวคัพนะคะ คู่ระหว่างแมนยูนะคะ พบกับเวสต์แฮม ที่จะลงเตะกันในคืนนี้เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะคะ เรามาชมบทวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่แมนยูกันก่อนนะคะ สภาพทีมล่าสุดของแมนยูเนี่ย โค้ชโอเล่กุนนานะคะ เพิ่งจะพลิกแซงชนะเอาเวสต์แฮม สองประตูต่อหนึ่ง ในบอลลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา และต้องมาโคจรพบกันอีกครั้ง สำหรับความพร้อมของทีมแมนยูเนี่ยก่อนฟาดแข้งนะคะ ไม่มีรายงานตัวผู้บาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม ก็จะเว้นเสียจากมาคัสแรดฟอร์ดนะคะ กับฮามัดเนี่ยสองแข้งเดี้ยงค้างสต็อกเนี่ยซึ่งยังไม่หายดี เช่นเดียวกับฟินโจนะคะ และดีนเฮนเดอร์สันนะคะสองรายเนี่ยที่ยังไม่น่าจะฟิตพอลงบูได้ คาดว่าโอเล่กุนนาเนี่ยเตรียม rotation ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็จะมีเอดินสันกาวานี่นะคะ ออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์ และใช้จาดอนซานโชเนี่ย เซสซี่ลินการ์ดและอองโตนี่เนี่ยเป็นสามประสานกลางรุกนะคะ คอยปั้นเกมจากแนวหลัง มาดูสภาพความพร้อมทางเวสต์แฮมกันบ้างนะคะ เวสต์แฮมเนี่ยของโค้ชเดวิดมอยนะคะ เพิ่งจะเปิดรังพ่ายให้กับแมนยูไป หนึ่งประตูต่อสอง ทั้งที่ออกนำไปก่อนตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกนะคะของเกม สำหรับสภาพทีมล่าสุดนะคะ ก่อนลงสังเวียนเนี่ยจะได้ตัวอันโตนิโอนะคะ หัวหอกตัวเก่งที่พ้นโทษแบนเนี่ยกลับมาประจำการได้อีกครั้ง ขณะที่วินสตันนะคะ แนวรับจอมเก่าเนี่ยยังคงเป็นแข้งเดี้ยงเพียงรายเดียวนะคะ ที่หมดสิทธิ์ใช้งานแน่นอน คาดว่าเดวิดมอยเนี่ยเตรียม rotation เช่นเดียวกันในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็จะมีอันโตนิโอนะคะ ยืนเป้าล่าตาข่ายนะคะ และใช้อันเดเนี่ยนิโคล่ากับซาอิดเนี่ยเป็นสามประสานกลางรุกคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลัง เราก็มาสรุปบทวิเคราะห์ของทั้งสองทีมกันนะคะ เมื่อเทียบขุมกำลังเสริมเนี่ยของทั้งคู่แล้ว การ rotation หนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเจ้าถิ่นนะคะแมนยูเนี่ยจะเหนือกว่าอยู่พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นจาโดนซานโชนะคะ เจสซี่ลินการ์ดหรือเอดิสันกาวานี่ล้วนแต่มีความเทพและความเฉียบขาดในตัวเองทั้งนั้น ฉะนั้นนะคะหายห่วงได้เลยสำหรับแฟนๆเนี่ยที่ลุ้นว่าจะผลิตสกอร์กันได้หรือไม่ อีกทั้งฟอร์มการเล่นนะคะของแมนยูเนี่ยก็ร้อนแรงสมราคา ด้วยการเอาชนะ สี่ จาก หก เกมหลังสุดท้ายของรายการ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง และผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้น สิบสี่ ประตูเลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะ แท็กติกของโอเล่กุนนาเนี่ยก็เริ่มจะเข้าถึงเด็กๆในทีมได้แล้ว สอดคล้องนะคะกับทีมเยือนเนี่ยเวสต์แฮมที่ผลงาน สี่ เกมท้ายทุกรายการเนี่ยกำชัยได้เพียงแค่หนเดียวนะคะ ในแมตช์ยูฟ่ายูโรปาลีกเนี่ย ส่วนที่เหลือเนี่ยยังไม่ชนะใครเลย เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง แถมถ้าเกมนี้มีการ rotation สู้ด้วยแล้วนะคะ บอกเลยว่าเป็นรองหนักยิ่งกว่าเดิมอีก ฉะนั้นเนี่ยเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆนะคะ แนะนำนะคะ อยู่ต่อรอรับทรัพย์สบายใจสุด ฟันธงนะคะ จัดเต็มแมนยูสู้ยิบตาแน่นอน และที่จบลงไปนะคะก็คือการวิเคราะห์ฟุตบอลนะคะ คาราบาวคัพคู่ระหว่างแมนยูเนี่ยพบกับเวสต์แฮมนะคะ ที่จะลงแข่งกันในคืนนี้เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า และเราจะกลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ เราลงคลิปเวลาเดิมนะคะ ใครไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ฟุตบอลกับช่องเรากดติดตามไว้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ และก็มาถึงกิจกรรมท้ายคลิปนะคะ เราจะให้ทายว่าคู่ระหว่างแมนยูกับเวสต์แฮมนะคะ ทีมใดจะเป็นผู้คว้าชัยไปในคืนนี้ ถ้าท่านใดสนใจอยากร่วมสนุกและลุ้นรับรางวัลกับทางเรานะคะ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างหรือแอดไลน์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ หรือจะแอดไลน์ที่อยู่ท้ายคลิปได้เลยนะคะ หมดเวลาทายผลวันนี้ตีหนึ่งครึ่งนะคะ และเราก็มีเว็บพนันบอลออนไลน์และเกมคาสิโนออนไลน์มาฝากกันนะคะ นั่นก็คือเว็บ ยูฟาเบท หนึ่งหกแปด เว็บเขาเนี่ยฝากถอนไม่มีขั้นต่ำ ฝากถอนอัตโนมัติ ฝากถอนโอนไวบริการประทับใจต้องเว็บ ยูฟาเบท หนึ่งหกแปด นะคะ ท่านใดสนใจสมัครคลิกเลย